สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ AM AutoVerse วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกันอย่างเจาะลึกกับ 2026 Lexus LBX รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Lexus ที่กำลังสร้างความฮือฮาในตลาดรถยนต์พรีเมียมขนาดเล็กในประเทศไทยและในหลายประเทศทั่วโลก โดยจะเขียนในรูปแบบข่าวยาวต่อเนื่องเป็นสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ประมาณ 3,500 คำ โดยจะสรุปรายละเอียดสำคัญราคาจำหน่าย ฟีเจอร์ใหม่เครื่องยนต์สมรรถนะและคุณสมบัติเด่นทุกด้าน เพื่อให้คุณเข้าใจอย่างครบถ้วนก่อนตัดสินใจเลือกเป็นเจ้าของ 2026 Lexus LBX เป็น SUV ขนาดกระทัดรัดที่ทาง Lexus ออกแบบมาเพื่อเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ คนที่ต้องการรถพรีเมียมระดับเริ่มต้น แต่ยังได้รับฟีเจอร์ครบครันความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยในระดับสูงถือเป็นหนึ่งในโมเดลที่สำคัญของ Lexus ในปีนี้เพราะเป็นครั้งแรกที่แบรนด์นี้ทำ SUV ขนาดเล็กที่ทำราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นโดยยังคงภาพลักษณ์ความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัยของ Lexus ไว้อย่างครบถ้วน ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ในช่วงประมาณ 2,229,000 ถึง 2,390,000 บาทสำหรับรุ่น Luxury และพรีเมียมตามลำดับซึ่งเป็นราคาจำหน่ายหลังโปรโมชั่นช่วงเปิดตัวและข้อเสนอพิเศษต่างๆจากโชว์รูมรถยนต์ในไทย Lexus LBX ถูกสร้างบนพื้นฐานแพลตฟอร์ม TNGA-B ซึ่งเป็นโครงสร้างเดียวกับ Toyota Yaris Cross เวอร์ชันยุโรปแต่ได้รับการอัปเกรดในด้านการออกแบบและคุณภาพวัสดุให้มีความหรูหราในแบบของ Lexus เองนั่นทำให้รูปโฉมของ LBX มีเส้นสายที่ทันสมัยและโดดเด่นไม่เหมือนใคร โดยยังคงความคล่องตัวในเมืองอย่างเต็มที่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันหรือเดินทางไกลในบางโอกาส ในแง่ของเครื่องยนต์ 2026 Lexus LBX ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรแบบ 3 สูบ M15 AFXE ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดซึ่งประกอบไปด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าหน้าและหลัง ระบบไฮบริดช่วยให้การขับขี่เงียบและนุ่มนวล พร้อมทั้งประหยัดน้ำมันมากขึ้นเครื่องยนต์มีพละกำลังประมาณ 90 แรงม้า และมอเตอร์ไฟฟ้ารวมแล้วให้กำลังรวมสูงสุดประมาณ 134 แรงม้า พร้อมแรงบิดที่ดีในช่วงต่ำถึงกลางของรอบเครื่องยนต์ พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและต่อเนื่องในการใช้งานจริง ด้วยระบบไฮบริดแบบนี้ LBX ไม่จำเป็นต้องเสียบสายชาร์จไฟเหมือนรถปลั๊กอินไฮบริดเพราะเป็นระบบไฮบริดแบบสะสมพลังงานด้วยตัวเอง ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการขับขี่ทำให้ประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยไอเสียลงได้อย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะการใช้งานในเมืองที่ความเร็วคงที่ไม่สูงมากนัก ซึ่งเป็นสภาพการที่รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานอย่างเหมาะสมที่สุด หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของ Lexus LBX คือการผสานความพรีเมียมของแบรนด์เข้ากับความทันสมัยของฟีเจอร์ที่มีให้มาตรฐาน แม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นก็ตามโดยทั้งสองรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็น Luxury หรือพรีเมียมต่างก็มีอุปกรณ์มาตรฐานที่ครบถ้วนทั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง ระบบเชื่อมต่อและระบบความบันเทิงภายในห้องโดยสาร รวมทั้งความสะดวกสบายระดับสุดยอดสำหรับรถในคลาสนี้ ภายในห้องโดยสารของ LBX ออกแบบมาให้มีความกว้างพอเหมาะสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมวัสดุตกแต่งที่ให้ความรู้สึกหรูหราและอบอุ่น เบาะนั่งได้รับการบุด้วยวัสดุคุณภาพสูง และมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่ช่วยให้คุณควบคุมอุณหภูมิภายในได้อย่างเหมาะสมทั้งในวันที่อากาศร้อนจัดและในวันที่อากาศเย็น ในบางรุ่นยังมีระบบฟอกอากาศภายในที่ช่วยให้คุณและผู้โดยสารหายใจได้สะอาดยิ่งขึ้นในสภาพอากาศที่มีฝุ่นควันเพิ่มขึ้นอย่างประเทศไทยในบางช่วงเวลา ด้านเทคโนโลยีภายใน LBX เน้นความทันสมัยและตอบโจทย์ชีวิตประจำวันอย่างสมบูรณ์แบบ หน้าจอ Infotainment รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานแผนที่ การโทรและแอปพลิเคชันที่คุณต้องการได้อย่างไร้รอยต่อ นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จแบบไร้สาย Wireless Charging ที่ทำให้คุณไม่ต้องวุ่นวายกับสายชาร์จอีกต่อไป โดยเฉพาะเมื่อคุณเดินทางออกไปข้างนอกในแต่ละวัน ระบบความปลอดภัยของ Lexus LBX เป็นอีกหนึ่งด้านที่น่าประทับใจอย่างยิ่ง เพราะ Lexus มีชื่อเสียงด้านระบบความปลอดภัยที่แม่นยำและครบถ้วน ใน LBX คุณจะได้พบกับระบบช่วยควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าอย่างปลอดภัย ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist และระบบป้องกันการชนด้านหน้าที่จะช่วยเบรกอัตโนมัติหากมีสิ่งกีดขวางด้านหน้าโดยไม่คาดคิด นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับจุดบอดและระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในพื้นที่ที่กระจกมองข้างไม่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริง นอกจากระบบความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานแล้ว Lexus LBX ยังติดตั้งระบบเซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้องมองหลังและกล้องมองภาพรอบทิศทาง ซึ่งช่วยให้การถอยจอดหรือขับขี่ในพื้นที่จำกัดเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรคับคั่งหรือมีพื้นที่จอดรถจำกัด นี่เป็นสิ่งที่หลายคนมองหาในรถ SUV ระดับพรีเมียมที่พร้อมใช้งานในชีวิตจริง ในด้านภายนอก Lexus LBX มีดีไซน์ที่โดดเด่นและทันสมัยตามแบบฉบับของ Lexus ไฟหน้า LED และไฟท้าย LED ถูกออกแบบอย่างประณีตเพื่อให้ทั้งความหรูหราและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน กระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lexus ให้ความรู้สึกที่หรูหราและแข็งแกร่งพร้อมกัน ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ใช้วัสดุคุณภาพสูงเสริมให้ภาพรวมของรถดูมีความพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ขนาดของตัวถัง LBX อยู่ที่ประมาณความยาว 4,190 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,825 มิลลิเมตร และความสูง 1,560 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและบนทางหลวง โดยพื้นที่ภายในรถสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 5 ที่นั่งอย่างสบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองในแต่ละวัน หรือการเดินทางระยะกลางๆกับครอบครัวเล็กๆ LBX ยังมีระบบควบคุมการขับขี่ที่ช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมเสถียรภาพของรถ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณและครอบครัวเดินทางด้วยความมั่นใจสูงสุด ลักษณะการขับขี่ของ LBX ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือการเดินทางบนทางหลวงยาวๆ สำหรับระบบความบันเทิงและการเชื่อมต่อยังรวมถึงวิทยุ FM AM ระบบบลูทูธการเชื่อมต่อผ่าน USB และช่อง AUX รวมถึงลำโพงคุณภาพทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้คุณและผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับเสียงเพลงหรือการนำทางได้อย่างชัดเจนตลอดการเดินทาง โดยหน้าจอ Infotainment ยังมีการออกแบบให้ใช้งานง่ายและตอบสนองได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงการใช้งานจริงหลายคนที่ได้ทดลองขับ 2026 Lexus LBX ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารถรุ่นนี้มีอัตราเร่งที่ดีแม้จะมีเครื่องยนต์ขนาดไม่ใหญ่ แรงบิดและแรงม้าถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง และการเร่งแซงบนทางด่วนในบางช่วงเวลาที่คุณต้องการความมั่นใจในกำลังของรถ นอกจากนี้ระบบเกียร์ ECVT ก็ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่อง ทำให้คุณไม่รู้สึกกระชากขณะขับขี่ หลายคนยังชมว่าห้องโดยสารของ LBX มีเสียงรบกวนน้อยเมื่อขับขี่ที่ความเร็วปานกลาง ซึ่งเป็นผลมาจากการออกแบบที่ดีของโครงสร้างตัวถังและการเก็บเสียงภายใน ทำให้การสนทนาภายในรถเป็นไปอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องยกเสียงขึ้นเมื่อเดินทางไกล นี่คือหนึ่งในคุณสมบัติที่คนซื้อรถพรีเมียมมักจะคาดหวังจากแบรนด์อย่าง Lexus อีกเรื่องที่สำคัญคือบริการหลังการขายของ Lexus ในประเทศไทยมีเครือข่ายศูนย์บริการที่ครอบคลุม พร้อมทีมช่างที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างเต็มรูปแบบ การดูแลรักษาและการรับประกันหลังการขายก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าสามารถมั่นใจได้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ผู้ซื้อรถรุ่นนี้รู้สึกสบายใจเมื่อลงทุนซื้อรถระดับพรีเมียม เพราะคุณจะได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาการใช้งาน siamsport.company.th สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าควรจะเลือก 2026 Lexus LBX หรือไม่ความคุ้มค่าไม่ได้อยู่แค่ที่ราคาจำหน่ายเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันที่คุณจะได้สัมผัสความสะดวกสบาย ความหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัยของระบบความปลอดภัยที่ครบครันในระดับเดียวกับรถพรีเมียมระดับสูงกว่า นั่นคือเหตุผลที่ LBX จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับคนที่มองหารถ SUV ขนาดเล็กที่มีสิ่งดีสิ่งดีมากมายพร้อมให้คุณใช้งานทุกวัน ถึงแม้ว่า 2026 Lexus LBX จะมีขนาดไม่ใหญ่เท่ารถ SUV ขนาดกลางหรือใหญ่แต่ความจริงคือมันถูกออกแบบให้ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันของคนยุคใหม่ ทั้งการขับขี่ในเมืองการจอดง่ายในพื้นที่แคบ และระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันอย่างชัดเจน ทำให้ทุกการเดินทางของคุณเป็นเรื่องง่ายและประหยัดในระยะยาว สำหรับคนที่ใส่ใจเรื่องดีไซน์และความหรูหรา Lexus LBX ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะการออกแบบทั้งภายนอกและภายในมีความแตกต่างและพรีเมียมมากกว่ารถ SUV ขนาดเล็กทั่วไปและการเลือกวัสดุที่ใช้ภายในก็ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน สุดท้ายนี้ 2026 Lexus LBX เป็นอีกหนึ่งรถ SUV ขนาดเล็กที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องการรถพรีเมียม ที่มีทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีความปลอดภัย และความสะดวกสบายครบครันในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่ารุ่นใหญ่ ซึ่งทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV คันใหม่ในปี 2026 ขอบคุณที่รับชม และติดตามข่าวจาก AM AutoVerse หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนของคุณด้วย เพื่อไม่พลาดข่าวสาร และรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ